ได้แบบไม่งง
ใช่ค่ะ
ต้องตาม News One เท่านั้นครับอ้าวไม่งงอย่างแรกไปดูนายกกันก่อนนะครับจุดหมายของนายกรัฐมนตรีที่ไปเชียงใหม่คราวนี้
ค่ะ อือฮึ
นำพาเอานักธุรกิจนะฮะที่ร่วมเรียนนะในหลักสูตรรวมมิตรเนี่ยไปด้วย
เราตั้งชื่อว่าเป็นรุ่นรวมมิตรได้ไหมคะ
อ่ะได้ฮะเพราะว่าอันนี้เป็นชื่อเล่นของหลักสูตรเขาอยู่แล้ว
หลักสูตรเขา โอเค
ใช่เพราะว่ามีหลายหลักสูตรที่เป็นลักษณะ connection แบบนี้หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรของทางตำรวจเขานะครับแล้วก็นายกเนี่ยบอกว่าไปคราวนี้ได้ประโยชน์มากมายเลยกลับมาถึงกรุงเทพมหานครปุ๊บเนี่ยนายกรัฐมนตรียังมีการโพสต์ลงไปในโซเชียลอีกต่างหากนะฮะท่านผู้ชมเรื่องนี้เป็นเรื่องที่บอกว่าเป็นการสร้าง win-win business model ครับนายกรัฐมนตรีครับวันนี้หลังจากเดินทางกลับจากภารกิจนะครับพาคณะนักธุรกิจชื่อดังหลายคนลงไปในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่ที่ท่านผู้ชมได้ติดตามข่าวสารเนี่ยนะแล้วก็ได้ตาม News One มาตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่าท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยไปพบปะกับพี่น้องเกษตรกรชุมชนโดยตรงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของโครงการตามพระราชดำริถูกไหมครับ
ค่ะ
นายกรัฐมนตรีได้โพสต์ถึงเรื่องของการช่วยเหลือเกษตรกรอย่างยั่งยืนครับว่าการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรอย่างยั่งยืนทั้งรัฐบาลนักธุรกิจและภาคเอกชนต้องช่วยกันผมตั้งใจจะต่อยอดโมเดลนี้ลงไปในพื้นที่อื่นๆทั่วประเทศด้วยโดยเราอยากให้ภาคเอกชนซึ่งเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ช่วยหาช่องหรือเปิดตลาดให้กับสินค้าดีๆหลายๆอย่างของชาวบ้านถือเป็นการเอา demand มาเจอกับ supply โดยตรงนี่หลักเศรษฐศาสตร์เลย
ค่ะ
มี demand มี supply นะฮะ demand อุปสงค์อุปทานนี่แหละท่านผู้ชมนะฮะความต้องการซื้อกับความต้องการขายเนี่ยเขามาเจอกันเลยเห็นหน้ากันเลยนะฮะไม่ใช่ว่าติดต่อค้าขายกันนะผ่านทางโทรศัพท์ผ่านทางออนไลน์อย่างเดียวตอนนี้เนี่ยมาเจอกันเจอหน้ากันแบบนี้เป็นการสร้าง win win business model win ก็คือชัยชนะคืออย่างเนี้ยชนะทั้งสองฝ่ายน้องพิมพ์ท่านผู้ชมฮะผู้ที่ต้องการขายเขาก็ได้เจอผู้ต้องการซื้อผู้ต้องการซื้อเขาก็ได้เจอผู้ต้องการขายพอดีนะฮะเป็น win win business model ให้ทั้งเกษตรกรและนักธุรกิจและเกษตรกรสามารถทำมาหากินและเลี้ยงชีพได้อย่างเพียงพอไม่ต้องรอแต่เงินสวัสดิการสูงอายุนะฮะโหก็น้อยนิดเหลือเกินนะ <laughs> เงินสวัสดิการผู้สูงอายุและก็เงินช่วยเหลือจากรัฐ
นี่เป็นนักธุรกิจที่สนิทกับท่านนายก คุณต๊อบอัยยวัฒน์
ใช่ไหมฮะ
เจ้าของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
อ่า
แล้วก
ใช่มีหลายท่าน
็ King Power
ครับมีหลายท่าน
ถ้า ถ้ารวมมิตรแบบนี้ก็น่าจะเป็นเป็นคนคุ้นเคยของท่านนายกอะ
เอ่อเป็นคนที่มาเรียนในหลักสูตร
ด้วยไหม
ซึ่ง
อืม
เมื่อวานนี้ผมได้อ่านชื่อไปนะเยอะมากมีหลากหลายสาขาน้องพิมพ์
อืมอืมอืม อืม
คือจะสนิทกับท่านนายกก็มีส่วนหนึ่งเพราะว่านายกท่านก็เป็นนักธุรกิจถูกไหม
ค่ะ ใช่ใช่
ท่านก็ทำธุรกิจก็ต้องมีการดีลมีอะไรอย่างนี้มาก่อนภาคอสังหาก็มี
ค่ะ
นะแสนสิริก็ไปเมื่อวาน
อือฮึเอาแต่ท่านกับแสนสิริเอ่อแยกกันแล้วตอนนี้ <laughs> แยกกันแล้วตอนนี้
นะฮะ อยู่แล้วใช่ฮะ คือภาคอสังหาก็ไป
ค่ะ
ภาคที่เป็นอ่าอย่างที่บอก King Power ก็ไป
อืม
ทอทก็ไป
ท่านนู้นค่ะพลตำรวจเอกวิษณุปราสาททองโอสถ
อ่า
ท่านก็มาดูเรื่องการท่องเที่ยวแบบเต็มตัวละ
ใช่
อืม
ก็ก็ไปกันหลากหลายวงการและอย่างที่บอกไปว่าเป็นการลงไปถึงกลุ่มผู้ที่เขามีสินค้ามีของนะที่ต้องการขายแต่ยังไม่มีตลาด
อืมอืม ค่ะ ค่ะ
อยากจะให้ช่วยเปิดตลาดให้หน่อยพี่น้องเกษตรกรที่เขาปลูกกาแฟ
อือฮึ
หรือว่าทำสินค้าเกษตรอย่างอื่นเนี่ยตามแนวพระราชดำริเนี่ยเขาจะได้ดูซิว่าเอ้าเอาไปขายตรงนี้ได้ไหมล่ะ
ค่ะ
นะฮะเอาไปออกร้านตรงนี้ได้ไหมล่ะเขาจะพัฒนาผลิตภัณฑ์อย่างไรล่ะบริษัทท่านเป็นห้างร้านใหญ่ขนาดนี้ท่านจะแนะนำเขายังไงล่ะนี่เห็นไหมฮะลงโต๊ะเจอกันเป็นกลุ่มเลยทีเดียวเอามาให้ชิมเลยน้องพิมพ์เห็นไหม
ค่ะ
อยู่บนโต๊ะเนี่ยนะฮะเอาชิมเลยท่าน
อืม
เนี่ยผลผลิตของเราเนี่ยดีงามจริงๆผลใหญ่ลูกโตแบบนี้เอากาแฟท่านลองดูดดูสินะฮะเขาใช้คำนี้ไหม
ค่ะ
ลองดูดดูสักคำสิ
ใช่สิ <laughs>
นะฮะเอาจิบก็ได้เอาแต่มันมีหลอดไง
จิบจิบ ค่ะ
ใช่ไหมมีหลอดก็ต้องดูด
<laughs> ค่ะ
นะฮะเอาลองดูดดูสิท่านกาแฟจากไร่ของเราเนี่ยโอ้เป็นกาแฟคุณภาพนะฮะดินดีอากาศดีนะครับมันก็จะส่งเสริมกันอย่างไรให้ตลาดได้รับรู้ว่าเรามีของดีที่อยู่ในพื้นที่นั่นแหละก็คือ Win-Win Business Model อย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ไปอ่าอ่ะก็จะเป็นอย่างนี้แหละ
ค่ะ อย่างไรก็ตามเนี่ยตอนนี้ท่านเดี๋ยวพรุ่งนี้กับมะรืนเนี่ยท่านก็ไป on tour ต่อด้วย ใช้คำว่าสัญจร <laughs> ครมสัญจร
ใช่ ครม.สัญจรครั้งที่สอง
ค่ะ
ที่ระนอง
ใช่ใช่อันนั้น
นะจังหวัดเล็กๆนะ
อุยแต่มีความสำคัญมากนะคะ
แต่ ตอนนี้จะมีการผลักดัน
อืม
นะเรื่องของ Land Bridge เข้าไปเนี่ยซึ่งก็น่าจะเป็นส่วนขับเคลื่อนหลักๆเพราะว่ารัฐบาลเนี่ยนะนายกรัฐมนตรีไปที่ไหนในโลก
ค่ะ อือฮึ
ไปพูดถึงเรื่อง Land Bridge
อือฮึ
ให้เขาเข้ามานะให้ความสนใจทั้งเรื่องของการค้าขายการลงทุนรวมถึงในอนาคต
ค่ะ
ถ้าหากเขาจะใช้นะช่องทางนะใช้การคมนาคมใช้ Land Bridge เนี่ยนายกประชาสัมพันธ์เต็มที่เลย
ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของ Digital Wallet ที่ยังไงก็ทิ้งไม่ได้
รอดไหม
หมายถึงใครรอดไม่รอด
รัฐบาลเนี่ย <laughs> ก็โดนโจมตีอยู่ไม่ใช่เหรอ
คือดูลักษณะแล้วถ้าเกิดสมมติว่าจะเร่งทำจริงๆอะค่ะ พี่แจ๊คคุณผู้ชม
อืม
ควรจะต้อง
อ่า
เรียกประชุม
อ่า
กรรมการ Digital Wallet ชุดใหญ่
เอ้าอาทิตย์ที่แล้วเขาเลื่อน
เพราะอ้างว่าเอ๊ะเอกสารที่ออกมาไม่แน่ใจว่าใช่ของปปชหรือเปล่า
อืม คือเขาวันนั้นที่เขาเลื่อนเนี่ยเขาบอกว่าเขารอเอกสารปปช
ค่ะ ถูกต้อง
แต่ทีนี้พอเอกสารปปชออกมาปุ๊บมีความเห็นปปชออกมาปุ๊บเนี่ยเข้าใจว่าคงเลื่อนไม่มีกำหนดเลยฮะตอนนี้
ว้าย แรงมาก ไม่ค่ะ
<laughs>
ประเด็นคือไม่ใช่ปปชชุดใหญ่เป็นคนแถลงด้วยเป็นอาจารย์ที่
เออ อ่า ใช่ใช่
อาจารย์ศิริลักษณาที่ท่านเป็นอนุปปชแต่แบบ
ใช่ คือ
ตรงและแรงอืม
ท่านเลขาปปชนี่ท่านยังแบ่งรับแบ่งสู้นะ
ท่านเลี้ยวหนีเลยนะ
อ่ะใช่ใช่ใช่ท่านบอกว่า
ท่านเลี้ยวหนีเลยนะ
ผมไม่ทราบว่าเอกสารที่ออกมาเนี่ยคือปปชชุดใหญ่นี่ยังไม่ได้เคาะ
ค่ะ เออท่าน
อาจจะเป็นชุดย่อย
ท่านเลขาคะ
จริงๆ
รบกวนคุยกันภายในก่อนนะ
ไม่เพราะผู้สื่อข่าวก็ไปถามท่านวันนั้นเลยเพราะว่าอ้าวเลื่อนคณะกรรมการดิจิทัลชุดใหญ่ถูกไหม
ใช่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  อ่าฮะ
แล้วคุณภูมิธรรมนั่นแหละนะฮะคุณจุลพันธ์นั่นแหละบอกว่ารอเอกสารปปชก็เลยไปจิ้มไมค์ถามท่านเลขาท่านเลขาบอกว่ายังไม่ออกมาเอกสารยังไม่ได้ประชุมยังไม่ได้เคาะไอ้ที่หลุดออกมาเนี่ย
ค่ะ ใช่ ค่ะ
หนึ่งไม่ทราบว่ามาจากหน่วยงานไหน
ค่ะ
สองอาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของใครคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าท่านบอกแบบนี้
ค่ะ แล้วท่านบอกด้วยว่าจะต้องไปดูอีกครั้งหนึ่งพิจารณาอีกครั้งหนึ่งถามความเห็นอีกครั้งหนึ่ง
อ่า ใช่ ถึงจะเคาะ
แล้วค่อยเข้าไปที่ประชุมปปชชุดใหญ่แล้วค่อยส่งต่อไปยังรัฐบาลค่ะ
อืม ใช่ ใช่
แต่ว่าระหว่างนี้นะคะยังไม่คุยยังไม่ส่งกันไม่เป็นไรค่ะมีคนช่วยวิเคราะห์เยอะแยะมากมายนะคะหนึ่งในนั้นน่ะคุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมค่ะคุณผู้ชมหมอวรงค์ออกมาแสดงความเห็นนะคะโอ้ใช้คำแรงนะคะบอกว่าคุณเศรษฐานั้นอ่อนประสบการณ์มั่นใจได้ยังไงคะว่าเรื่องของการแจกเงินดิจิทัลนั้นจะไม่มีการทุจริตค่ะ โดยเรื่องนี้นายแพทย์วรงค์เดชกิจวิกรมประธานพรรคไทยภักดีแสดงความเห็นเกี่ยวกับโครงการ Digital Wallet ผ่านทาง Facebook นะคะโดยเปิดเผยว่าสิ่งที่นายเศรษฐาต้องอ่านก่อนพูดคือการที่ปปช.มีรายงานเกี่ยวกับเงินดิจิทัลแล้วก็ได้โยงไปถึงประเด็นเรื่องการทุจริตแต่นายเศรษฐาในฐานะนายกรัฐมนตรีกลับมีความมั่นใจว่าเรื่องทุจริตตนมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าไม่มีแน่นอนหมอวรงค์บอกว่านายเศรษฐาอาจจะประสบการณ์น้อยเกินไปในเรื่องนี้หรืออาจจะไม่ได้อ่านเอกสารรายงานของปปช.ก่อนที่นายเศรษฐาจะมั่นใจว่าจะไม่มีการทุจริตอย่างน้อยเนี่ยควรจะรับรู้ข้อท้วงติงเรื่องการทุจริตของปปช.ไม่เป็นไรค่ะหมอวรงค์บอกว่าเดี๋ยวสรุปให้ฟังแบบเข้าใจง่ายๆห้าข้อ ข้อหนึ่ง เป็นการดำเนินนโยบายที่หาเสียงไม่ตรงปกและมีความเสี่ยงต่อการสัญญาว่าจะให้ซึ่งตรงนี้ทางปปช.เนี่ยกล่าวไปถึงกกต.ด้วย
อืม
ว่าหาเสียงอย่างหนึ่งแต่ว่าทำนโยบายอีกอย่างหนึ่งกกต.ว่าไงจ๊ะ
ใช่ ไม่ตรงปก
เงียบกกต.
อืม
ยังเงียบอยู่สองค่ะหมอวรงค์บอกว่าผู้ที่ได้ประโยชน์จากโครงการเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีศักยภาพมากกว่าผู้ประกอบการรายย่อยอันนี้คือในเนื้อหาปปช.นะคะที่บอกเอาไว้แล้วหมอวรงค์สรุปให้ฟังสามค่ะความเสี่ยงในการรับจ้างลงทะเบียนจากร้านค้าในลักษณะนอมินีและเสี่ยงในการใช้โครงการนี้ไปสู่การฟอกเงินค่ะสี่คือความเสี่ยงในการสมคบระหว่างร้านค้าและประชาชนโดยไม่ได้มีการซื้อขายสินค้าแต่ว่าไปแลกเพื่อรับเงินสดพร้อมส่วนแบ่งผลประโยชน์ไอ้ตรงนี้ดูตัวอย่างได้จากขนาดคนละครึ่ง
อืม
จำได้ไหมคะไม่ซื้อนะคะแต่ว่า
ครับ
ขอไปแลกเป็นเงินสด แล้วก็หักหัวคิวหักสตางค์อะไรกันไป มันมีตัวอย่างอยู่
ใช่
ห้า ความเสี่ยงในการตรวจสอบสิทธิของประชาชนและร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการค่ะหมอวรงค์บอกว่าทั้งหมดนี้สรุปมาจากเอกสารของปปช.ที่น่าจะถึงรัฐบาลเร็วๆนี้ อย่างน้อยเนี่ยเป็นการเตือนให้นายเศรษฐาได้ตระหนักปัญหาการทุจริตที่จะเกิดขึ้น อันนี้ยังไม่รวมข้อกฎหมายต่างๆที่รัฐบาลต้องเคลียร์ให้ได้ มิฉะนั้นหมอวรงค์เตือนว่าโครงการนี้จะหนักกว่าโครงการรับจำนำข้าวค่ะ
โอ้เสียงท้วงติงนั้นออกมาหลากหลายด้านเหลือเกินนะครับปปช.นี่ก็จัดหนักจัดเต็มเหลือเกินขณะที่ฝากฝั่งของคนที่หนุนดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยนะครับตั้งแต่ท่านนายกลงมานายกบอกใส่เกียร์เดินหน้าอย่างเดียวเกียร์ถอยไม่มีคุณอ้วนภูมิธรรมบอกแล้วว่าวิกฤตจริงวิกฤตหนักไม่เชื่อไปถามประชาชน
ค่ะ และอย่าเพ้อฝันให้อยู่ในโลกของความเป็นจริง
อ่าใช่ไหม ปปช. อย่าจินตนาการอย่ามโน
อย่ามโน ถูก
มาดูโลกในความเป็นจริงด้วยปปช.ในขณะที่พลพรรคของเพื่อไทยล่าสุดเนี่ยก็ออกมานะครับตอบโต้กันใหญ่เลยเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะว่าล่าสุดเนี่ยเหมือนว่าจะต้องเลื่อนไม่ทันตามไทม์ไลน์เดิมก็คือในเดือนพฤษภาคมล่าสุดเนี่ยนะครับสสเพื่อไทยออกมาชี้แจงว่าถ้าหากชะลอการแจกดิจิทัลวอลเล็ตไปมันก็อาจจะกระทบแค่ สิ่งที่ประชาชนได้วางแผนการใช้เงินไว้เท่านั้นเองนะฮะ โดยวันนี้คุณสรันทิมสุวรรณสสเลยในฐานะรองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยก็ให้สัมภาษณ์เรื่องโครงการดิจิทัลวอลเล็ตที่ ก็ มีหลายท่านออกมายอมรับแล้วว่าอาจจะไม่ทันเดือนพฤษภาคม ทำให้ต้องเลื่อนออกไปก่อน ผู้สื่อข่าวก็ถามว่ากังวลว่าจะมีผลต่อพรรคเพื่อไทยหรือเปล่า คุณสรันบอกว่าตนเห็นว่านายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยการคลังเนี่ยให้ข้อมูล มาแบบนี้นะ นะฮะที่บอกว่าอาจจะต้องเลื่อนจากพฤษภาคมไม่ทันแล้วเนี่ยแต่ถามว่ากระทบหรือเปล่า
อืม
ตนคิดว่าประชาชนก็ยังต้องการอยู่นะ
ค่ะ
ซึ่งหากได้ช้าเนี่ย ก็แค่จะกระทบกับสิ่งที่เขาวางแผนเอาไว้เท่านั้นเองถูกไหมฮะอ้าววางแผนไว้แล้วจดไว้แล้วในสมุดพฤษภาได้หมื่นหนึ่ง อาจเลื่อนออกไปเนี่ย ก็อาจจะต้องวางแผนใหม่
ค่ะ
ทำยังไงกันดีนะฮะเมื่อถามว่าเอ๊ะเรื่องนี้เนี่ยพรรคเพื่อไทยจะต้องชี้แจงทำความกับเข้าใจกับประชาชนหรือเปล่าล่ะ คุณสรันบอกว่า ต้องให้นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคลังหรือผู้ที่เกี่ยวข้องที่ทราบข้อมูลรายละเอียดเนี่ยนะ ได้ชี้แจงกับที่ประชุมสสของพรรคก่อน ชี้แจงก่อนว่าตอนนี้ถึงไหนแล้วที่บอกว่าอาจจะช้าเนี่ยอาจจะช้าด้วยอะไร แล้วมีโอกาสที่จะได้เร็วเหมือนเดิมหรือเปล่าล่ะ ซึ่ง ในฐานะสสนะ เราก็ยังไม่มีรายละเอียดตรงนี้ ที่จะไปคุยกับประชาชนเอางี้ดีกว่า
ค่ะ
เผื่อประชาชนก็ถามมาทำไมเลื่อนคะท่านทำไมเลื่อน
อือฮึ
เนี่ยจะได้พฤษภาเนี่ยทำไมเลื่อนนะฮะเขาบอกว่าเดี๋ยวต้องรอให้มาชี้แจงกับที่ประชุมสสก่อนเรายังไม่มีรายละเอียดเพราะหน่วยงานนะฮะ ยังเป็นผู้รับผิดชอบอยู่ คิดว่าในที่ประชุมสสเนี่ยคงจะมีสสหลายคนเหมือนกันนะที่ถามเกี่ยวกับเรื่องนี้มาเพราะเป็นโครงการที่สำคัญทุกคนเห็นว่ามีความจำเป็นฉะนั้นเขาก็คงจะสอบถามมาว่าจะทำอย่างไรด้วยวิธีไหนตอนนี้ถึงขั้นตอนไหนแล้วเช่นนี้เป็นต้น ผู้สื่อข่าวถามว่าในฐานะที่ท่านก็เป็นสสเขตเนี่ยเห็นไหมสสเขตเนี่ยเขาต้องลงพื้นที่น้องพิมพ์
ค่ะ
ประชาชนถามไหมล่ะเรื่องนี้ คุณสรานบอกว่าแน่นอนแต่ก็ไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้นะ ก็มีสอบถามอีกหลายเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องยาเสพติดการท่องเที่ยวหรือนโยบายอื่น แม้ดิจิทัลวอลเล็ตจะเป็นนโยบายหลักแต่ก็ไม่ใช่ว่าพรรคเรานี้มีนโยบายเดียวนะจ๊ะโดยในพื้นที่เนี่ยตนก็อาจจะมีเรื่องของสลากสินค้าเกษตรซึ่งก็มีอีกหลายโครงการที่ประชาชนรับทราบและก็มีความคิดเห็นมาต่างๆนานาว่าอย่างนั้นครับ